ครับ วันนี้ขอเวลานอก 1 วันครับ ก็เดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ ก็เลยเมื่อคืนนี้ออกมาประมาณตี 5 นะครับ ปรากฏว่าแถวแถวถนนที่จะก่อนถึงสระบุรีนะครับ มันจะมีช่วงไฟดับอยู่นิดนึงนะครับ ไฟหลังคาดับ ไฟถนนดับเนาะ แล้วก็มีระยะเวลาช่วงห่างประมาณสัก ห่างกว่ากันนะ ประมาณสักรถวิ่งห่างอะครับ คือรถวิ่งห่างนะครับ รถวิ่งห่างไม่ใช่ว่าจะดีนะครับ ตอนกลางคืนที่ไม่มีไฟเนี่ย แล้วจังหวะ พอรถวิ่งห่างเนี่ย 44 ลิตร เต็มถัง 1,600 บาท
ย่าโทรมาเหรอ
ก็เลยว่าจะ ถ้ารถห่างนะครับ เราก็พยายามจะวิ่งที่ใช้ความเร็วสูงนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ผมก็ได้เจอกับตัวเองนะครับ
อ๋อ
คือว่าระยะเวลาช่วงมันห่างเนี่ย มันจะมีช่วงจังหวะที่ผมว่าหลายๆ ท่านก็อาจจะเคยเจอนะครับ อยู่ๆ มีคนวิ่งตัดถนนนะครับ เราอยู่เลนในนะ เลนทางด่วนนะครับ อยู่ๆ มีคนวิ่งตัดถนนเนี่ย มันจะเบรกไม่ทันเนาะ ถนนก็มีอยู่สี่เลน สี่เลนนะครับ สี่เลน ก็เลยว่า เอามะลิ
มะลิค่ะ เท่าไหร่คะ
20 บาทครับ
สี่เลนนะครับ ก็มาปรากฏว่า ผมก็วิ่งขวาสุดเลยเนาะ ผมก็คิดอยู่ในใจแล้วล่ะ เพราะว่าเมื่อประมาณเกือบ 20 ปีที่แล้ว ผมก็เจอเคสนี้ที่แถวลำตะคองนะครับ อันนั้นคือผมวิ่งอยู่ ก็มีเลนขวาสุดเนาะ ตอนที่มันกำลังโพล้เพล้นะครับ ก็คือคนเขาจะไป ออกไปดักอวนดักอะไรไว้เนาะ อาจจะข้ามถนนมาจากเกาะกลางนะครับ ก็โดดลงมาเลย แล้วก็มีรถปิกอัพคันหนึ่งนะครับ เสยไปเลยนะครับ ซึ่งผมอยู่เลนเนี้ย ผมก็อยู่เลนนี้แหละนะครับ วิ่งตามประมาณห่างกันก็ประมาณ อย่างนี้ไม่ไกลนะครับ ประมาณสัก ไม่ถึง 5 เมตรนะครับ ปรากฏว่าผมเห็นแล้วล่ะเขาส่องไฟฉายลงมาเขาโดดลงมาจาก เนี่ยจากบริเวณตรงกลางตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็ ไฟฉายติดหัวเขาอยู่ ไฟฉายนั้นกระเด็นมาโดน กระจกรถผมซึ่งอยู่เลนเนี้ยผมวิ่งช้ากว่าเขา ในระดับหนึ่งนะครับก็มา100 กว่าเหมือนกันเลยครับ วิ่งช้ากว่าเขาอะเพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่กำลังจะสว่างเนาะมันก็ ไฟถนนก็ไม่มี นะครับ นั่นแหละ ครับ ตอนนั้นผมก็ขับรถไปส่งคุณหมอที่ขอนแก่น จ้างให้ผมไปส่งเนาะเอารถมาซ่อมที่อู่แล้วก็ให้รถไปส่ง ก็เกือบได้แถมกระจกแตกไปอีกหนึ่งบานนะฮะ แต่รถคันนั้นเขาก็ไม่ได้จอดนะครับ ซึ่งสมัยนั้นก็มันไม่มีกล้องไม่มีอะไรเนาะอาจจะ เขาก็ปลิวนะครับลอยข้ามกระจกไปนะครับ แต่ว่าไฟฉายนั้นมาโดนรถผมซึ่งอยู่อีกเลนข้างเนาะ ผมก็ไปถึงปั๊มก็ไปจอดเช็ครถดูว่ามีอะไรเสียหายมั่งเนี่ยเหตุการณ์มันเป็นอย่างเงี้ย นะครับเมื่อคืนก็เหมือนกันครับเมื่อคืน นี้ผมมาก็ อาการลักษณะคล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวที่กล้องหน้ารถผมมีกล้องวงจรปิดนะครับ ว่าเดี๋ยวจะไปดูว่ามันประมาณไหนนะ ผมก็เบรกปุ๊บผมหักซ้ายเลยนะครับ ข้อดีของระบบ ABS เนี่ยมันก็ช่วยเราตอนนี้แหละครับ คือกระทันหันเนี่ยผมวิ่งอยู่ประมาณเลน3อย่างนี้นะครับ กระทันหันเนี่ยเรากดเบรก พอเรากดเบรกไปปุ๊บ ถ้าเราไม่หักหลบเนี่ย มันก็จะชนเขานะมันกระชั้นชิดมาก พอกดเบรกเราหักหลบปุ๊บเนี่ยถ้ารถไม่มี ABS เนี่ยมันจะทำให้ล้อล็อกนะครับ ล้อข้างไหนที่มันเบาอ่ะมันจะล็อกแล้วทำให้รถหมุนเลย ครับรถหมุนตีกลับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งจะทำให้รถสวนมาตามวิ่งตามหลังเรามาเนี่ยก็เกิดอันตรายเนาะ เนี่ยนะฮะ เวลา คือใกล้หัวค่ำหรือ เวลาใกล้จะสว่างนี่นะครับมันเป็นช่วงเวลาที่อันตรายมากนะครับ เมื่อคืนนี้ผมก็ โอ้โหไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่แหละครับเพราะตอนนี้ก็สว่างแล้ว นะฮะ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นอย่างที่ผมเคยผ่านประสบการณ์มาเนี่ย มันก็คงจะ ไม่อยากนึกสภาพนะครับทั้งเสียเวลาทั้ง มีแต่ผลเสียครับ เนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับเวลาขับรถทิ้งช่วงไกลๆนะผมแนะนำเลยนะครับพยายามเกาะกลุ่มกันไว้อันตรายจะไม่มีอันตรายนะครับคือเกาะกลุ่มอย่าห่างเว้นมาก เว้นมากก็ไม่สมควรที่จะวิ่งขวาสุด หรือว่าวิ่งตรงไหนก็แล้วแต่ครับในเลนเนี่ยก็ใช้ความเร็วช้าๆนะครับ เมื่อคืนนี้ผมก็วิ่งประมาณ120แหละนะครับ ผมคิดอยู่ในใจแล้วเพราะว่าเราผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมาเนาะ ไม่น่าว่ามันจะเกิดขึ้นมา เนี่ย แต่ก็โชคดีนะครับเราก็สติเรายังมีเยอะ บวกด้วยประสบการณ์นะครับประสบการณ์นี้ มันจะสอนเรา ให้มีสติมากขึ้นนะครับ ในการใช้รถใช้ถนนเนาะมันช่วงจังหวะเวลาที่ เรามาเจอกันมันปึ๊บ ปึ๊บเดียว นะครับ ปึ๊บเดียว มันก็จะ แวบละทีนี้เราก็จะเอาไม่ทันละครับนั่นแหละคือ ช่วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุ นะครับ นี่ก็ขออนุญาตหยุดงานสัก3 วันนะครับ ไปดูแล เยี่ยมคนป่วย นะครับ เยี่ยมคุณพ่อที่ ไม่ค่อยสบายอยู่ด้วยก็ได้โอกาสนะครับเด็กหยุดโรงเรียน เด็กหยุดโรงเรียนก็เลยให้อยู่บ้านกับคุณตาคุณยายเขา จังหวะนะครับเราก็เลยเป็นโสดกันอีกที
สวัสดีค่ะ
โอ้โหสวัสดี FC ด้วย <laughs> เลยเป็นโสดอีกที ทำเป็นวัยรุ่นอีกทีหนึ่งนะครับ ไปเที่ยวด้วยกัน นะ คิดถึงสมัยจีบกันใหม่ๆนะครับขับรถยังไงก็ไม่เหนื่อยไม่ง่วง <laughs> นะครับอะไรมันก็ดีครับใหม่ๆเนาะ ถ้าถามตอนนี้เลยครับ
ไม่เบรกแรงจัง
<laughs> เมื่อคืนนี้นอนหลับคอพับคอเหวี่ยง <laughs> เบรกแรงจัง โอ้โห จะให้เหมือนเพลงอะไรนะ จะให้เหมือนเพลงนั้นนะ เบรก เดี๋ยวก็ขับนั่งมอเตอร์ไซค์ไปด้วยก็เบรกเดี๋ยวก็หยุดอะไรอย่างเงี้ยฮะ เพลงของใครนะทางเหนือ ก็ขำๆนะฮะ ขำๆนะ นี่แหละมันเป็นอย่างนี้แหละนะครับชีวิต เนาะหลายๆปีผ่านไปมันก็ เปลี่ยนไปเรื่อยเปื่อยนะครับตามกาลเวลาเนาะ รถก็มีผุมีพัง มันก็ตาม กาลเวลาไปนะครับเราก็ร่างกายสุขภาพร่างกายแล้วก็ ความคิดความอ่านแล้วก็เป็นผ่านประสบการณ์มาเยอะก็เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับ วันนี้ก็ออกนอกเรื่องรถสักนิดนึงนะครับเล่าประสบการณ์สู่กันฟังนะครับ อันนี้เราก็มุ่งหน้าเข้าเส้น24นะครับ24แล้ว ก็จะมุ่งหน้าไปที่ ศรีสะเกษนะครับอำเภอเบญจลักษ์นะครับ นี่ผมวิ่งมาก็189 โลละ นะฮะ ก็ประมาณ 500 กลางๆนะครับ 500 กลางๆก็จะถึง ก็ ครับมีเรื่องแค่นี้นะครับเล่าสู่กันฟังก็เดี๋ยววันจันทร์ วันอังคารนะครับเริ่มทำงานอีกที นะครับ ก็นานๆได้มีโอกาสกลับเนาะปีใหม่อาจจะไม่ได้กลับมา ก็ มาดูแลก่อนนะครับเพราะว่าช่วงปีใหม่รถเส้นนี้จะเยอะมากนะครับเส้น24นี่ ก็คือติดกันยาวเหยียดนะครับ ถึงเวลาช่วงนี้โอ้โหแสบตาริ้วเลยพระอาทิตย์ วันนี้นะครับอากาศดีนะครับมีควัน มีหมอกมีควัน นะครับตอนเช้า มีหมอกมีควัน ก็ โอเคครับผม ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับผม
เขาส่งมาให้ดู